เขาคิดจะแหกคุกนรกที่โหดที่สุดและไม่เคยมีใครสามารถหลบหนีไปได้ โหดจริงหรือเปล่า จริงสิ แน่หรือ แน่สิ <laughs> วันนี้ผมจะมาเล่าหนังแหกคุกสุดคลาสสิกเรื่องนี้เลยครับปาปิยองปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันต้นฉบับนะครับนำแสดงโดยสตีฟแม็กควีนแห่ง The Greatest Escape แม่พี่แกจะมาแหกคุกอีกแล้วเหรอเนี่ย สงสัยติดใจเรื่องแบบนี้นะครับ มาไปฟังกันนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นยังไงฮะ โดยหนังเรื่องนี้นะครับจะถูกเซตอยู่ในช่วงปีคศหนึ่งเก้าสามสามโน้นเลยครับในยุคสมัยที่ฝรั่งเศสล่าอาณานิคม ก็หนังจะบอกเล่าเรื่องราวของปาปิยองครับชายผู้ถูกใส่ร้ายในคดีฆาตกรรม แล้วก็ต้องโทษตลอดชีวิต เริ่มแรกเหตุการณ์เริ่มขึ้นที่เมืองก่อนครับหน้าทัณฑสถานประเทศฝรั่งเศส ก็มีการจับนักโทษล็อตใหม่ที่จะมาเข้าเรือนจำกันพัสดีก็มายืนพูด ต่อไปนี้พวกแกคือสมบัติของทัณฑสถานแห่งนี้เข้าใจไว้ด้วย แต่สำหรับผู้ต้องโทษ แปด ปีขึ้นไป จะต้องอยู่ในฐานะผู้ใช้แรงงานและเป็นชาวอาณานิคม ไปที่ทัณฑสถานแห่งเฟนเกียนาตามจำนวนโทษที่พวกนายต้องโทษนะ จงลืมฝรั่งเศสไปซะใส่เสื้อผ้าได้ โหนักโทษนี่ทำผิดมายืนกันเต็มลานกว้างเลยครับ จากนั้นก็มีการแยกนักโทษกันครับ ตามที่พัสดีบอก พวกโทษ แปด ปีขึ้นไปเนี่ยต้องถูกส่งไปยังทัณฑสถานแห่งเฟียนเกียนาก็โดนคุมตัวไป เดินไปตามท้องถนนไปยังท่าเรือครับ ผู้คุมคุมกันอย่างหนาแน่นมาก เอาปืนจ่อตลอดเวลาเลย กลัวนักโทษจะหนี ชาวบ้านนี่ก็แบบมาล้อมดูกันเต็ม ก็แน่นอนละครับหนึ่งในนักโทษเนี่ยมีปาปิยองอยู่ด้วยครับโดนโทษตลอดชีวิต ระหว่างเดินอยู่แฟนปาปิยองก็มาดักรอเจอด้วยนะครับปาปิยองปาปี้ไม่เป็นไรนะคะ คุณจะต้องรอดนะคุณจะได้กลับมาปาปิยองก็เดินต่อไปหยุดไม่ได้ครับ ก็เหมือนสิ้นหวัง โดนต้องโทษชีวิตจะกลับมาได้ยังไงนาะหลังจากนั้นนักโทษก็เข้าไปในเรือกันครับ เป็นเรือขนส่งนักโทษที่ใหญ่มากๆ ก็เข้าไปประจำหาที่นอนเป็นของตัวเอง เอาเปลไปแขวนเพดาน ปาปิยองก็มีพกมีดมาด้วยนะครับ แอบเอาเข้ามาด้วยสอดใส่กระดาษไว้อย่างเนียน พกไว้ก่อนปลอดภัยนะเรา ทีนี้พอนักโทษเข้ามาครบเนี่ยผู้คุมก็ปิดห้องขังนะฮะ เรือก็แล่นละครับ ออกจากฝั่ง ต้องเดินทางกันอีกหลายวันนะครับ กว่าจะถึงเพราะว่าคุกเนี่ยอยู่ที่ทวีปแอฟริกาเลย คืนนั้นเองปาปิยองก็นอนไม่หลับครับ ก็ลุกขึ้นมาซ่อนกระดาษอะไรไว้ในขวดน้อยๆ ซึ่งนักโทษที่นอนข้างๆเนี่ยเห็น ปาปิยองก็พูดเหมือนหมดหนทางนะ ต้องยอมเอาอะไรแข็งๆยัดก้นเข้ามา ที่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อความอยู่รอด ฉันเอาอะไรมาได้ก็เอามาหมดนั่นแหละ ไอ้นักโทษข้างๆก็แนะนำฉันก็เคยทำแบบนายนะเว้ย แต่ระวังนะเว้ยทำบ่อยๆ เดี๋ยวจะเกิดริดสีดวงนะเว้ย ต้องให้หมอผ่าออกเลยนะเว้ย เขาไม่มียาสลบทรมานนะ แล้วนักโทษคนนี้ก็เห็นรอยสักหน้าอกของปาปิยองครับ เฮ้ย นายนี่มันปาปิยองใช่ไหม นายโดนต้องโทษตลอดชีวิตนี่ เหมือนไอ้หมอนี่ข้างๆฉันเลย เขาอายุแค่ สิบแปด ปีเองก็โดนตลอดชีวิตเหมือนกัน ซวยชิบเลยว่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราส่วนใหญ่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะตายตั้งแต่ปีแรก แต่ดูท่าไอ้หมอเนี่ยคงไม่รอด แต่ฉันว่าอย่างนายเนี่ยดูทรงมีแววรอดนะ ถ้ามีเงินพอ ปาปิยองก็มีเงินยังไงอะนักโทษก็บอกว่าถ้าเป็นไอเดก้าไอหมอนั่นน่ะชี้ไปทางนั้นครับ มันปลอมแปลงพันธบัตรรุ่นปี หนึ่งเก ก้าสองแปด ถ้ามีเงินอย่างหมอนั่นแล้วก็มีโอกาสซื้อเสรีภาพได้แน่ๆมันจะต้องแอบเอาเงินขึ้นเรือมาแน่แล้วก็แบบอาจจะเก็บไว้ในท้องอะไรอย่างนี้นะถ้าใครผ่าท้องมันเอาเงินไปก่อนก็จบอะทีนี้วันต่อมาผู้คุมก็มาครับนักโทษลุกถึงเวลาแดกอาหารแล้วลุกขึ้นมานักโทษทุกคนก็ขึ้นมาบนเรือครับสภาพอากาศวันนี้ฝนตกหนักครับต้องตากฝนรับอาหารกันเลยทีเดียวทีนี้ระหว่างรับอาหารเนี่ยปาปิยองก็เห็นเดก้านั่งอยู่คนเดียวครับก็เข้าไปนั่งข้างๆขอนั่งด้วยได้ไหมเดก้าก็เออแล้วแต่นะแล้วปาปิยองก็ถามนายเดก้าใช่ไหมผมปาปิยองนะเดก้าก็บอกฉันรู้นายดังจะตายนายเป็นไอ้ฆาตกรปาปิยองก็พูดว่าฉันบริสุทธิ์ต่างหากฉันถูกใส่ร้ายแล้วเดก้าก็พูดเข้าเรื่องเลยดีกว่าจริงๆแล้วนายมาคุยกับฉันทำไมปาปิยองก็ทำหน้าจริงจังทุกคนบนเรือนี้รู้ว่าแกเป็นใครและพร้อมจะผ่าท้องเอาของที่แกซ่อนมาบนนี้แน่เดก้าก็เออแล้วไงเหรอปาปิยองก็เสนอว่านายจะต้องหาคนคุ้มกันจนกว่านายจะถึงคุกซึ่งฉันน่ะทำให้ได้ถ้าไม่สนก็แล้วแต่นะยังไงก็เก็บไปคิดละกันแล้วปาปิยองก็ลุกออกมาครับไปนั่งข้างๆทิ้งไว้ให้เดก้าเนี่ยคิดนะเหมือนปาปิยองเนี่ยเริ่มวางแผนอะไรบางอย่างนะครับแล้ววันต่อมาเนี่ยเราก็ได้เห็นนะครับว่ามีการอาบน้ำให้นักโทษด้วยนะครับโดยการผู้คุมเนี่ยเอาสายฉีดยางมาฉีดที่ห้องขังครับเฮ้ยมายืนกันข้างกรงเร็วผู้คุมก็ฉีดน้ำอัดเข้ามาครับนักโทษก็ไปแย่งกันโดนน้ำนะครับเพราะว่าร้อนจัดๆอากาศอับชื้นมากในกรงแล้วนักโทษก็ยังต้องอยู่บนเรือกันต่อครับเดินทางไปเกาะซึ่งบางทีเนี่ยผู้คุมก็สั่งให้นักโทษขึ้นมารีแลกซ์กันด้านบนด้วยนะครับมีมาล้างหน้าล้างตากันด้วยเพราะว่าร้อนจัดๆจังหวะนั้นเดก้าซึ่งล้างหน้าก็เห็นปาปิยองนอนอาบแดดอยู่ก็เดินเข้าไปโอเคฉันตกลงฉันจะให้แกคุ้มครองฉันฉันเริ่มคิดเหมือนกันว่าฉันอาจจะไปไม่ทันถึงคุกก่อนแล้วว่ะนอนผวาทุกคืนเลยเหมือนจะมีแต่คนมองว่าแต่แกต้องการอะไรแลกเปลี่ยนล่ะปาปิยองก็ตอบว่าเงินฉันจะเอาไว้หนีเดก้าก็เลยโอเคงั้นคุ้มครองฉันถึงเฟนเกน่าฉันจะให้เงินแกเพื่อหนีปาปิยองก็ตกลงอ้าวแล้วแกไม่หนีเหรอเดก้าก็พูดฉันไม่เคยคิดจะหนีอยู่แล้วแล้วเดก้าก็ไปครับซึ่งคืนนั้นเองก็มีเรื่องเลยครับหลังผู้คุมสั่งให้นักโทษนอนก็มีนักโทษสองคนครับจ้องจะเล่นงานเดก้าจริงๆครับมันมีมีดคิดจะไปคว้านพุงเดก้าก็ย่องย่องไปตรงเปลเดก้าแต่ปาปิยองที่นอนอยู่เนี่ยไม่ได้หลับครับเขาไปช่วยเดก้าครับโดยใช้มีดสั้นเข้าไปแล้วก็ไปเฉือนหน้านักโทษคนหนึ่งครับร้องอ้าดังลั่นคุกเลยกับอีกคนเอามีดไปจี้คออย่ายุ่งกับเขาอีกแม้นแกจะโดนเชือดคอผู้คุมมาก็เห็นครับเฮ้ยทำอะไรกันนะส่องไฟฉายก็เกิดความวุ่นวายครับปาปิยองก็ไปนอนข้างๆเดก้าซ่อนมีดเร็วก็มีการฉีดไอ้น้ำออกมาครับเหมือนเป็นแก๊สน้ำตาให้นักโทษเนี่ยสงบลงหลังจากนั้นปาปิยองก็โดนขังเดี่ยวเลยครับโดนเอาโซ่เนี่ยรัดมือเท้าไม่ให้ขยับจะกินข้าวก็ต้องใช้ปากคาบเอาครับลำบากเลยทีเดียวพี่แกเนี่ยโดนข้อหาซ่อนอาวุธมีคมขึ้นมาบนเรือนะฮะแล้วก็ไปใช้ฟันนักโทษคนอื่นหลายวันต่อมาครับเรือก็มาถึงเกาะครับชื่อว่าชายฝั่งซานโลรองซึ่งนักโทษเนี่ยจะได้ไปที่คุกเฟียนเกียนาละแล้วพวกทหารเนี่ยก็สั่งครับเดินลงไปซะก็ผัดกันเดินลงไปจากเรือครับแต่จังหวะนั้นครับก็มีคนหนึ่งแกล้งล้มตรงสะพานครับหัวขมำเลยเขาทำเพื่อที่จะได้ไปห้องพยาบาลครับแล้วก็ไม่อยากโดนส่งตัวไปที่คุกซึ่งปาปิยองกับเดก้าเนี่ยรู้แผนของไอ้หมอนี่อยู่แล้วครับเหมือนเขาจะหาจังหวะหนีหลังจากโดนพาตัวไป ซึ่งก็โดนพาตัวไปจริงๆนะแต่ดูแล้วแผนเนี้ยไม่ work ครับปาปิยองก็บอกว่าไม่น่าเลยฉันว่าไม่รอดว่ะก็ปล่อยให้หมอนี่ทำไปแล้วนักโทษก็นั่งรอท่าเรือกันครับก่อนจะได้เคลื่อนย้ายกันอีกทีนี้ก็มีคนคนหนึ่งครับก็อยากจะหนีครับเดินไปที่ท่าเรือครับคิดจะว่ายน้ำไปหาเรือออกจากที่นี่แต่ครับลงน้ำไปได้ไม่ทันไรครับปังผู้คุมที่ยืนอยู่เนี่ยเห็นก็เอาปืนยิงครับดับเลยครับไม่มีความปราณีเลยไม่มีคำเตือนด้วยจะหนีก็โดนเลยฮะหลังจากนั้นพวกผู้คุมเนี่ยก็คุมตัวนักโทษไปที่คุกของที่นี่ครับซึ่งต้องเดินผ่านเมืองชาวบ้านก็มองกันเต็มเลยฮะปาปิยองก็เดินคู่กับเดก้าครับเป็นผู้คุ้มกันไปตลอดทางก็เดินไปจนถึงคุกครับก็ทยอยเข้าไปกันและก็มายืนเรียงแถวรับชุดนักโทษครับแถบสีขาวแดงคุกโคตรแออัดเลยโอ้ยมีคนเป็นลมอีกแล้วทีนี้ผู้บัญชาการเรือนจำก็มายินดีต้อนรับสู่ทัณฑสถานแห่งแฟนเกียนาที่นี่จะเป็นที่อยู่ของทุกๆคนฉันบอกเลยนะว่าอย่าคิดหนีอย่าหาทำเพราะไม่เคยมีใครหนีจากที่นี่ไปได้ครั้งแรกจะถูกขังเดี่ยวสองปีครั้งที่สองจะถูกขังเดี่ยวเพิ่มห้าปีครั้งที่สามจะโดนแบบนี้หมายถึงจะโดนประหารนั่นเองครับถ้าหนีสามครั้งหากอยู่ในกฎระเบียบก็จะอยู่ได้โดยไม่ลำบากตามนี้นะและผู้คุมก็ไปครับเอาแยกย้ายแยกย้ายแบ่งห้องกันมีสี่ส่วนไปทุกคนก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปจับจองที่นอนกันครับระหว่างนั้นก็มีนักโทษเก่าที่อยู่ที่นี่เข้ามาทักคุณเดก้าสวัสดีครับผมรู้จักคุณและผมเป็นผู้ประสานงานกับผู้คุมที่นี่คุณคงรู้สินะว่าที่เนี่ยเดี๋ยวจะมีการคัดคนถูกส่งไปที่ค่ายแรงงานหรือว่าจะให้อยู่บนเกาะต่อผมทำให้พวกคุณเนี่ยอยู่ที่นี่ได้นะสบายๆปาปิยองก็เข้าไปฟังด้วยครับเดก้าก็ถามเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ชายแก่คนนี้ก็พูดว่าสำหรับคุณห้าร้อยแต่สำหรับเขา หนึ่งพันห้าร้อย เพราะเขาอาจจะสร้างปัญหาดูจากหน้าตาแล้วกวนโอยไม่น้อยแต่เดก้าเนี่ยก็ต่อรองผมให้ได้แค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จะเอาไม่เอาแล้วแต่คุณเลยนะแล้วชายแก่ก็ไปครับเหมือนจะไม่เอาเดก้าเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเข้าไปอ่ะ สองพัน ผมให้ สองพัน แต่ผมขอรองเท้าดีๆด้วยนะตาแก่ก็โอเคจัดให้สบายพรุ่งนี้เช้ารู้เรื่องเช้าวันต่อมาเช้าตรู่ครับทุกคนก็โดนเรียกครับออกมาเร็วไอ้พวกขี้เกียจออกมาออกมาเดก้าเนี่ยนอนข้างกับปาปิยองซะด้วยทุกคนก็โดนปลุกแต่เช้าครับไปเข้าแถวยืนตรงเคารพธงชาติเอ้ยไม่ใช่ไปฟังพัสดีหรือผู้คุมเนี่ยมาคุยออกคำสั่งแล้ววันนี้ก็มีนักโทษทำผิดครบสามครั้งครับโดนจับมาประหารตรงลานนั่นเลยครับเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูทุกคนเนี่ยยืนอึ้งกันหมดเลยครับหดหู่จิตจัดแล้วระหว่างกลับห้องก็มีเสียงนกหวีดอีกครับปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดผู้คุมก็บอกว่ามีคนพยายามหนีออกจากห้องพยาบาลปาปิยองก็พูดจูโร่แน่ๆแล้ววันนั้นพวกเขาก็ไปตรวจสุขภาพกับหมอครับแหกปากดูดิก็ผ่านไปผ่านปาปิยองก็สงสัยทำง่ายๆอย่างนี้หรือวะมีคนไม่ผ่านไหมเนี่ย <laughs> มีกวนตีนด้วยนะทีนี้ก็มารับงานครับซึ่งไอ้คนแจกงานคนนี้นี่แหละครับที่เป็นคนที่จะรับเงินจากเดก้าตามที่ตาลุงหางานให้ผู้คุมก็อ๋อนายสินะเดก้าก็กำลังจะเซ็นใบงานให้เดก้ากับปาปิยองเนี่ยทำความสะอาดอยู่ที่นี่ครับแต่ทีนี้ก็มีผู้คุมที่ใหญ่กว่าเนี่ยนายเดก้าใช่ไหมเดก้าก็ครับผมผมเองครับและนี่ปาปิยองเพื่อนผมผู้คุมคนนี้ก็ฉันดีใจนะที่ได้เจอแกเดก้าก็อ๋อเหมือนกันครับหากได้เจอสถานที่ที่ดีกว่านี้คงดีนะแต่ไอ้ผู้คุมคนนี้ก็พูดครอบครัวฉันน่ะสูญเสียทุกอย่างไปกับพันธบัตรแห่งชาติปลอมที่แกทำเดก้าอ้าปากเลยเออ งั้นผมเสียใจด้วยนะครับแต่ก็ดีนะครับคุณได้ช่วยชาติแต่ไอ้ผู้คุมก็เออขอบใจที่บอกนะว่าเป็นเพื่อนกันที่เนี่ยเราไม่เคยแยกให้เพื่อนซีอะห่างกันพวกนายทั้งคู่ไปทำงานที่ค่ายแรงงานซะไปส่งไปวันนี้เลยบอกกับคนส่งงานครับเดก้ากับปาบิยองเลยเวอร์เลยครับเลยกลายเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยต้องไปทำงานหนักครับแทนที่จะได้ทำความสะอาดสบายๆอยู่ที่คุกตอนนี้ต้องมาลากท่อนไม้ใหญ่ใช้เชือกลากในน้ำครับทีนี้ผู้คุมก็ยิงปืนปั้งยิงไอ้เคเฮ้ยไอเด็กใหม่สองคนน่ะไปจับไอ้เคมาดิปาบิยองก็ครับครับครับไปกับเดก้าก็ไปยืนที่หนองน้ำเฮ้ยมันยังไม่ตายนี่หว่าจะจับมันยังไงแล้วเนี่ยเดก้าก็นายจับหัวดิเดี๋ยวฉันจับหางแต่พอเข้าไปใกล้ๆครับมันก็เกลี้ยวกราดครับจะกัดทั้งคู่เอาไงดีอะงั้นพุ่งเข้าจับพร้อมกันเลยไหมเอาตามนั้นแล้วกันปาบิยองก็โดดรวบครับเดก้าก็เข้าไปจับช่วยครับโอ้โหจับได้สำเร็จครับทุลักทุเลเลยหลังจากนั้นผู้คุมก็ให้ทั้งคู่เนี่ยอุ้มไอ้เคมาที่พักครับผู้คุมก็บอกว่าโอ้โหตัวใหญ่แบบนี้หนังมันคงจะขายได้แพงแน่ๆเอาวางไว้ไปไปไปได้ทั้งคู่พักเที่ยงวันนั้นทั้งคู่ก็ไปนั่งกินอาหารครับซึ่งไปนั่งใกล้ๆนักโทษคนหนึ่งนายหลุยเดก้าใช่ป่ะเดก้าก็อืมใช่ทำไมกูดังจังวะฉันครูซิโอนะว่าแต่ทำไมนายมาอยู่ที่นี่อ่ะเดก้าก็ตอบคงจะเป็นสิทธิพิเศษละมั้ง